โอ้ แล้วก็ ก็เห็ดบดดิน
ไปครับผม
จ้ะไปลุ้นกันอีกแม่นจ้ะหาลายเลือดจ้า
ตรงกันตอนนั้นมาหน่อยเนาะ
ไม่หน่อยเห็นอยู่ผลเป็นหมู เมื่อวานนั้นเข้ามาบ่มีคนเนาะ
แม่นครับผม
จังว่าได้เห็ดจ้ะมื้อนี้ น้องคนมา
ใส่ขับรถขึ้นไปเอาแล้วครับพี่น้อง
โอ้เต็มมือเลยดอกเดียวสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปฝั่งแม่น้อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้แม่น้อยกับพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ ก็มาพบกันอยู่ป่าบ้านน้องจองคือเก่าเนาะตำบลมะขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะ
แม่ครับผม
ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโซสิมานคือเมื่อวานบ่ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม ต่อนะครับพี่น้อง
งูแหลกหักมัน
โอ้โอ้เซ่เซ่
อุ้ย ละโงกเหลือง โอ้ แล้วก็ จักดอกเด่น โอ้โห สวยงามมากละโงกเหลืองเนาะ เหมือนคือมีหอยพี่น้องเพิ่นเก็บก่อนเนาะ
แม่นครับผม
อ่าได้เอาเก็บผักก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย ดอกหน่อยก็มี
ฮะนี่บ่
นี่ครับผม
อุ้ย นี่
เป็นแม่นบ่
แม่นจ้า
ดอกนี้ให้เนี่ยออกกันเป็นละ
แม่นเดี๋ยวเราเปิดหาเบิ่งกันเนาะ
แม่ครับผม
จ้ะ มินิก่อนเนาะ
แม่ครับผม
โมแรงแหงมานเขาเฮามื้อนี้ เป็นละโงกจ้า มันมันนะเด้อเพิ่นนี่เอ้ย ละโงกเหลือง ตัวนี้คือสีหลุด โอเค เบิ่งเนี่ยเพิ่นอยู่ตื่นแห้ง
บางหม่องก็อยู่เลิกแห้งนะไม่น้อยเนาะจนได้งาน
จ้ะ บางหมองก็อยู่เลิกจนสิงานบ่ขึ้น นี่เพิ่นบัวก็ยังอยู่เลิก แต่ขี้ดินเอ้ย ฝนตกเมื่อวานนั้นตกแห้งแห้งใครอยู่ห้องเมื่อ
แม่นครับผม
วิทย์เนาะ
ทำงานแล้วต้องต้องคอยตก
จ้ะ
เมื่อข้าวเดี๋ยวนั้นไม่น้อยเนาะ
แม่
กำลังฮอดก็จะฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องฝนตกครับ
แต่ว่าในกระตามอยู่หน่อยก็เก็บมาแน่นี่ เห็ดผึ่งขามกับเห็ดบดดิน
ไปครับผม
จ้ะไปลุ้นกันอีกแม่นจ้ะ
ตรงกันตอนนั้นมาหน่อยเนาะ
โอ้ยดินเนี่ยบดดินเนาะ
แม่ครับผม
นี่ขาลายจ้า พี่ดอกหนึ่ง แต่ก่อนมันไปเบิ่งอีกโฮมหนึ่งได้จ้ะ โอ้ยดอกงามแฮง สองจ้า เทิงอีก พี่ วาดเป็นเงาเลยจ้ะ คือดอกใหญ่แท้น้อ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่น เฮ้ยพี่น้อง น่ะ ดินจ้า วันนี้พี่น้องมาหลายเนาะ
แม่ครับผม
เห็ดก็ห่างๆจ้ะพี่ ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้กระปุก มันมาออกไก่เฮ็ดละงาก โอ้ยไม่ได้เลยนี่ ดอกตุ๊กตุ๊ก สอง เก็บเห็ด นี่เดี๋ยวจ้ะพี่พี่ <laughs> ดอกหน่อยๆก็มีเนาะ ดินจ้า งามแห้งมองเก็บเมื่อวานแล้วจ้ะ พุ่นข้างพุ่น งามคัก เฮ้ย เป็นเงาเลย
เห็ดห่างๆครับพี่น้อง
เมื่อวานนั้นเข้ามาบ่มีคนเนาะ
แม่นครับผม
จังว่าได้เฮ็ดจ้ะมื้อนี้ พี่น้องคนมาหลายแต่ว่าเอ้ยดอกงามแฮง พุ่นเด้อทางพุ่นอีก เงาพุ่น เมื่อวานบ่เห็น ดอก น้ำปึ๊ดเลยจ้ะ เฮ้ยมันสดพี่ <coughs> พี่แต่เพิ่นออกหน่อยจะมองออกห่างๆ เพิ่นออกห่างเนาะดอกงามงามอยู่นี่ โอ้ย อู้ดอกนี้โดนมีหน่อยแท้ๆ มันยังเหลือหน่อยอยู่เนาะ
ครับผม
อืม งาอยู่ มันยังหน่อยจ้ะ ดอกงามอ่ะ สีดอกสีดอก เมื่อวานนี่บ่เห็นเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวนะ มา ครับ เดี๋ยวเสพอยู่ สองดอก ออกบ่นาจ้ะปีนี้ เห็ดกอนาแห้งเนาะบางคนเพิ่นเอิ้นจ้ะ หรือว่า เห็ดหาจ้ะจ้ะ ดอก กำลังเป็นตาหัก ออกเป็นหมูอยู่เนาะหมูบ่ใหญ่จ้ะพุ่นดอกนึง
อืมครับผม พอแล้วครับพี่น้อง พอเห็นละโงก
โงกบานมาคือหมูก็ได้บาน
มันบ่เห็น
ขนาดยางมารอบแรกยังบ่เห็น แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ถอดถุงเท้าเพิ่นออกเพิ่นว่า เฮ็ดเพิ่งเขาเฮาไปอยู่ทาง ตานี่จ้ะ อู้มึงจะก่อน ใหญ่จ้ะ เป็นเขาหน่อยแต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
นี่ครับผม
เออสีขาวดงด้วยจ้ะเนี่ยสีขาวทางได้หรอบ้าง เดี๋ยวให้หน่อยเขาไป ดอกงามงาม หอมห่วยห่วยพุ่นน่ะขาเอ้ย อีกดอกหนึ่ง ตอนตูมก็บ่เห็นเพิ่นอุ้ยตุกปุกดีแท้ขาเพิ่น
ใครงามครับผม
จ้ะนี่เด้นี่เด้ นี่เด้ เอ้า ดอกโอ้ เฮ็ดจังได๋ล่ะสิเอาได้ ดอกนี้บ่ได้ดอกเพิ่นน่ะเปื่อยไปละ สิได้ได้ดอกนี้ ไปแกงเนาะ
นี่ครับผม
มาพอของดี
จุดปอกแค่หน่อยครับพี่น้อง
เฮ็ดปวกไก่หน่อยไปให้มียายเฒ่าเนาะ
นี่ครับผม
เพิ่นจุ่มอยากพอดีจ้ะ ผู้เฒ่ามัก ตากล่องก็มัก
ขายาวๆครับ
ขาอย่างดีเนาะ
แม่ครับผม
น่ะ บ่ฮู้ว่าสิออกยอมใหญ่บ่ ปาดจังสีเลยแม่
เพิ่นอยู่ใต้ตองแต่ว่าขาเพิ่นยาว
แม่นจ้ะ เดี๋ยวก็สะอาดอีกเนาะ
แม่นครับผม
บ่มีดินเลย ขาวจั๊วเลยปวกไก่หน่อย แต่ว่าเวลาเก็บก็สิใส่ เวลาเนี่ย
เพิ่นดอกน้อยเนาะ
จ้า เอาเพิ่นดอกหน่อย คุณน่ะ อุ้ยกำลังงาม
มันบ่คือคือเห็ดปวกไงครับพี่น้องเห็ดปวกในเฮางัดแล้วงัดขึ้น อันนี้เราต้องเก็บเอาครับผม
จ้ะปวกน้อย ก็ยังว่าปวกไก่หน่อย
มีพอได้ออกบ่ต้องย่างหาเบิ่งอีกเพื่อสำหรับจะออกเป็น
แม่นจ้ะ ออกเป็นเวิ้งเป็นยมอยู่เนาะ
เป็นเวิ้งครับผม เป็นออกเป็นเวิ้งนี่ครับผม
ออกเป็นยมจ้ะเนาะ
นี่ครับผม งำหน่อยๆตัวก็ได้เก็บเรื่อยๆครับผม
ต้องใส่ความ อดทนแน่ เก็บเห็ดปวกไก่หน่อย
แกงได้คือกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บพร้อม
แม่ หอมคือกันกับเห็ดปวกใหญ่แต่ว่า
แต่ว่าจะสิเก็บยากแน่พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่เก็บ
แม่นจ้ะ อันนี้เราขากลับแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยว่าเก็บเอาจ้ะ มันยามบ่มีเฮ็ดหยังนี่เพิ่นก็โอ้ย ที่หนึ่งคือกันแน่นี่
แม่นครับผม
เออโอ้ยมดแดง อันนี้นะโอ้โอ้ตัวนี้บ่ได้ อืม เอาเด้อเก็บเอาดีๆก่อน ก่อนนะ
เป็นใช้เห็ดปวกน้อยๆเป็นเห็ดปวกโพนเลยบ่
เฮ็ดปวกโพนเราบ่ได้เก็บนำเพิ่นเลยเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าบ่ฮู้ไม้จ้ะ
เห็ดก็ห่างๆแน่นะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเว้นมือออกคือจั่งใด
จังว่า
แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นสิเว้นมือออกอีหลีเด้อพี่น้อง
อือ น่ะ เทื่อฝนเร่งหลายเพิ่นก็บ่ออกเด้
แม่นครับผม
ต้อง โอ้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  แดดแดดแน่ ฝนมาแล้วก็แดดแล้วนี่ เอาเอาเนาะ
แม่ครับผม
เฮ็ดละโงกบ่ทันได้คักได้นี่ มันเคยเก็บกับ
บ่ทันออกก็มี
จ้ะ
ไม้ที่เคยเก็บ
ปื้ย อยู่นี่ บดแดง บดแดงขึ้น
ใครอยู่ขึ้นอยู่หน่อย
โอ้ย
ไม่ได้ขึ้นตะกล่อง
ขึ้นอู้นี่คุณนะ
ตัดออกก็ยากไปเนาะ เอาแต่ส่วนบ่มีขี้ดิน
มองแสบกะค้าเพิ่นนี่ละเออ กับสวง
ได้บ่ล่ะจุ่มนี่
อุ้ย บาน
บ้าน บ้านหน่อย
จ้ะ บานน้อย นี่ โอ้บ่ได้ ขาลายเลือดจ้า อุ้ยขาลายเลือดก็กำลังเนาะ
แม่ครับผม
ดอกตุ๊กปุ๊กอยู่ นี่ ไม่หน่อยเห็นอยู่ผลเป็นหมูเลยเด้ แบบพี่น้องเพิ่นบ่เคยกินบ่จัก เพิ่นเก็บขึ้นสองดอกแต่เพิ่นก็บ่เก็บเอา พี่น้องเพิ่นว่าเฮาเอาแล้วเนาะแต่ก็
แม่ครับผมกินได้เด้อครับพี่น้อง
ติด
บ่ขม
บ่ขม
เป็นเห็ดเผิงขาได้ครับ
ขาลายเลือด
เผิงขาลายเหลือหรือว่าเห็ดเผิงขาลายสึกอะไรนั่นนะเนาะ
จ้าที่ว่าขาลายเลือดนี่เวลาเฮาสัมผัสเพิ่นนี่เพิ่นสิแดงเนาะ
เป็นสีแดงเนาะ
เพิ่นสิเปลี่ยนจากสี นี่ละจ้ะแล้วก็สิเป็นแดง ตอนนี้ อันนี้ก็ได้อยู่เด้อ โอ้ย ขาหลุด
มันแล้วบ่
เดี๋ยว บ่ได้มาเบิ่ง ก็สีเทาทิมนี่จาก แต่ว่าก็ยังงามอยู่จ้ะพุ่นนะ
แม่ครับผม
พุ่นไปทางพุ่นบัด สอง แสดงว่าแม่ เอฟ ซี ทางนั้นจะเลื่อนเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
นี่ครับผม
ถ้าแม่มานี่ แม่หูเฮ็ด กิน แม่สิเอาจ้ะ
แค่ว่าแม่เป็นสังหอมเนาะ
แม่
คิดว่าครับพี่น้องถ้าแม่นเฮ็ดออกอยู่นี่เพิ่นต้องมา
นั่นแหละ พี่ทางพี่อีก พี่อ้อมไปสิจ้ะ แม่เห็นอยู่ดอกนึง แม่นบ่โอ้พี่พี่ อืม
นั่นแหละ
มูนเบิดละจ้ะ ดอกน้อย เบิ่งเฮ็ดหมู่เดียวเบิ่งในตาเด้อ นี่ เขาเหลือมตาใหม่เลยเนาะ
นี่ครับพี่น้องที่มาคำว่าเห็ด แดงคาลายเลือดเห็นว่าเป็นสีแดงนะ
นี่จ้ะ มันจะเป็นแดงเนาะ
เขาจับเพิ่นถือเพิ่นมันเป็นสีแดง
จ้ะ อืมบักงามหนึ่ง หมู่เดียวกันเลยนี่
อืม
ใกล้ๆกัน อือ เดี๋ยวหน่อยบ่ได้มาเบิ่ง พี่ทางพี่ก็มีอีก
หมูใหญ่เลยตัวนี้
จ้ะ
แต่วันนี้เพิ่งเคยออกสุปีครับเพิ่น
จ้ะเขาก็
เพิ่นเพิ่นก็บ่เปลี่ยนหม่องออกเด้ ออกแต่หม่องนี้ครับผม
นี่เด้เขาเก็บจังซี่เขาก็ตัดขาไว้นี่
ออก ออกแต่เบิ่งเก่าๆนี่มันเนาะ
จ้ะพี่
แต่อันนี้เพิ่นอยู่นี่ประจำ
ก็อยู่นี่แล้วเนาะ <laughs> บึ้ม
ถ้าเราตัดเราก็ถิ่มไว้นี่เนาะ โอ้ย
หาเห็ด
อืม
พ่อใหญ่เห็ดอยู่พี่พ่อใหญ่ว่าบ่นี่เด้
มันคือนอนเลยตัวนี้
นอน พุ่นน่ะ พุ่นดอกตูม สองเนาะ
นี่ครับผมถือว่าจุ่ม ตรงนี้บาน
ขาคือเป็นจังซี่
บานหน่อยพี่น้องตัวนี้
โอ้ยเหม็นเฮาสิบ่เข้าแล้วบ่
ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ครับผม มีหน่อยผมลาเพิ่นพอมองเฮ็ดออกครับผม
เดี๋ยวแต่หอย
ทำไมเคลียร์บ่
แม่น
แสดงว่าเฮ็ดออกหลายเด้นี่ครับพี่น้องหลายนี่แม่
บ่กินที่แล้ว
แม่นครับผม หลายนี่เป็นเห็ดบดดินเห็ดระโงกก็ออกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งคาลายก็ออกครับ
จ้ะ มุนออก
แล้วก็
เหลือเหลืออยู่หน่อยแล้วบ่จักดอก
ออก ออกเป็นโซนนะครับพี่น้องบ่ได้ออกทั่วๆไปครับผมออกห่างๆบ่ได้ออกทั่วป่าเนาะ
แสดงว่า แม่พี่เพิ่นเคยเก็บแถวนี้
แม่นครับผม
นะ
ของก็มีหน่อยก็สิเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมว่าตอนนี้ก็ มอทางออกมาแล้วครับผม
จ้ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนคึมคึมคึมแน่นอนนิดนึงนะไม่หน่อยเนาะ คือฝนจะตกครับพี่น้องว่าเนี่ยก็ออกจากป่าพอดีฝนตก ครับพี่น้องขาลุ้นกันต่อครับผม ว่า ไก่ไม้ไก่หมองข้างหอกเมื่อนี้ครับสิพอให้ยังอีกวันนั้นไม่
บดดินหมองนี่ <coughs> เรือเพิ่น แต่ว่าก็เบิ่งก็ออกบ่หลายจ้ะ
อ๋อห่างครับผม
โอ้ เรือเพิ่นห่างๆ <laughs> เฮ็ดออกก็จะสิไปทางใดเนาะ
แม่ครับผม
ไปหลายทางจ้ะ เรือเพิ่นไหนจังได้เหงานี่เป็นแปลนนี่หรือเปิดใบตองขึ้นบ่
เห็นดอก
สวยแท้เนาะ นะ กะแม่น ดอกเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
แม่ครับผม งามครับเป็นมา
<laughs> ย่างกลับออกมามาพอ นี่ เอาดอก
ปลุกขึ้นมาเลย
ตื่นตื่นว่ะเอ้ย กลมกลืนแฮะ
แม่ครับผม
เมื่อวานไม่น้อยก็ย่างมาเดี๋ยวนี้บ่เห็น ดอกงามค่ะอุ้ยค่ะ นี่ ใช่เหรอดอกมันบ่เป็นไหมดับหรอบ่
โอเค
เฮ้ย นี่นี่
พี่น้องเห็นไหวบ่
นี่เด้
นี่เด้ เราไม่ทับ แม่มาหาเห็ดครับพี่น้อง
มันทางสิเหมือนเนาะ
แม่ครับผม
ที่แรกขี่รถไกลไปก่อนที่แรกเขาไปนำเฮ็ดละโงกก่อน
แม่ครับผม เห็นละงกไปว่าท่านพี่น้อง
ก็เพิ่น ออกบ่หลายนั่น
แม่ครับผมออกออกมาถึงแล้วพี่น้อง
ไปละนี่ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้เปื่อยละพี่ ถ้าเราเก็บเห็ดถิ่มสองดอก
ใคร
นี่ดิ
เพิ่นบ่ฮู้วะเห็นว่าดินนี่นี่พี่น้อง
จ้ารุดมือว่าจ้า
ด้วยเหี่ยออกจากตาบ่
โอ้เต็มจ้า
โอเค
ได้เต็มจ้า
นี่ได้มั้ย
ดอกขี้หลาย
นี่ดิ
ที่เคยไหม
อืม
นี่คือว่าโอ้ย
เส้นมือคือพอ
หาเห็ดเพาะบ่มาง่าย
วันนี้เนาะ เลยไม่ได้ ในเงา เหยียบได้นานตอนไหนไม่ไหน เก็บไกลไปพี่น้องซื้อของซื้อแคน
อุ้ยดูดิอู้ เห็ดตองขึ้นแล้วร้องว้าวแม่นจ้ะ
แล้วพอพี่น้องเป็นเคลียร์เนาะ
เคลียร์เอาลูกเพิ่น เดี๋ยวเอานี่ก่อน เดี๋ยวอยู่ใต้หมองนั่ง ออกหลายตะละเนาะหมองเลยปีนี้
แม่ครับผม
ว่าพี่น้องมาทุกคนก็ดีแล้วจ้ะแต่จะว่ามีหน่อยตัวอีกว่า เก็บเห็ดคือบ่ได้
อืม ออกมาทั่วปันไหนครับผม
จ้ะมันออกเป็นบางไม้
แม่
ออกเป็นบางหม่องแล้วจ้ะอยู่ไสก็ออกเป็นบางหม่องบ่ได้ออกทั่ว
ตะกล่องก็อาศัยขับรถขึ้นไปเอาครับพี่น้อง
อู้เต็มมือเลยดอกสวยมาก ดอกก็ลังพอดีเนาะ
สองดอกครับพี่น้อง สองดอกครับผม ครับพี่น้องก็จะได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเราครับผม
จ้า ผลงานของเรา
ก็ถือว่ามาเนาะไม่น้อยเนาะตายไงครับผม
หมาน ตาใหญ่เด้อจ้ามื้อนี้ตั้งแต่ก็สิเป็นเห็ดเผิงขาลายเนาะขาลายเลือดจ้ะ
แม่ครับผม
แล้วก็เป็นเห็ดบดดินมีเห็ดเผิงข้าม เห็ดเผิงข้ามนี่เมียวหน่อยเก็บเองบ่ได้ทายเลยสามดอกเข้าป่าแหลกๆเนาะ
เห็นละโงกกับบ่อสำเนียงได้ไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดละโงกก็พอหมู่เดียว แต่ว่าหลักๆก็เป็นบดดินกับเผิงขาลายเลือดเนาะ
แม่ครับผม
ผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะก็ถือว่าหมานจ้ะแต่ละมื้อก็เข้าป่าก็หมานเห็ดบ่คือกันจ้ะ
แม่ครับผมมือมันมือประมาณเนาะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกเริ่มถอยเนาะ
แม่ครับผม
เห็ดบดดินนี่เฮามาได้ช่วงสิกลับแล้วจ้ะพี่น้อง
เพิ่ง แม่ครับผม
จ้า ก็ถือว่าหมานเนาะ
แม่ครับผม
ผลงานของเราก็สิได้พากลับบ้านจ้า จ้ามีหน่อยพาเขาป่าให้เห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ
แม่ครับผม
ก็ ถือว่ามีได้เก็บพอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ
แม่ครับผม
จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะ พี่หน่อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้าบ่มิวหน่อยสิพาไปไม้ใดสิส่งสิมานเฮ็ดหยังแน่จ้ะ เฮ็ดก็ยังออก
บ่หลายนะไม่น้อยเนาะ
บ่หลายเฮ็ดออก <coughs> เฮ็ดออกบางหม่องบางไม้เนาะป่าบ้านน้องจองจ้ะถ้าไผหูมองหูไม้น่ะจังสิได้เด้อจ้ะเฮ็ดบดดินเพิ่นบ่ได้ออกทั่วไปจ้ะ
แม่ครับผม
เอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม